เออ ไปกูไว้เออไป เออไป ไปเออโอ้มันเลยกึกกึยมันเลยกึกกึยมันเลยกึกกึยเพียง เจอมนตราเข้าไปครับ เงียบกริบวายคาบาเลนน้ำวายเออเจอมนต์นี้เข้าไปสงบเลยครับอืมมามาละบ้าโนอยู่นี่นะจ๊ะต้องผูกสั้นไว้นะบวชขึ้นอย่างเดียวไอ้ยาผู้สาวหันดากมาเบื่อแล้วตะกี้ได้กินใหม่ครับได้กินใหม่เออหันดากมาจ้าเฮ้ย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 จกปากหน่อยสาวอันนี้เซ็กซี่มโนเป็นเอกลักษณ์อืมขึ้นว่าไรพี่น้องติดเซอร์เตะไปดอกหนึ่งเอออย่ามาบายดากฉันนะอืมหมดกันเอาละครับแลกขาหลังกันแล้วโนอุ้ยโนเปิดไหมโอ้เอาแต่ด่างหุกันก็มีแหงครับอ่าโดยไอ้อ้วนเราทำหน้ายุยุอยู่โจกเข้าไปครับเต็มปอดวันนี้กินอะไรไปบ้างกินสับปะรดกินสับปะรดเยอะก็เลยได้กินสับปะรดเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะใครวางตรงนี้
โอ้ยเนาะ
มาวางซีซัวโอ้โหดูโน
โอ้
แบบมันกวาดไปไว้ตรงหลุมก็เอาตรงหลุมมาต่อบัวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเอ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับยังไงเออเออเดี๋ยวช่วยปั๊บเก็บอึไว้ก่อนนี่จะช่วยยังไงดูสิโอ้โหยกขามาก็รู้แล้ว บัวเฮ้ยยัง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 ไม่ผิดนะครับ ความผิดยังไม่บรรลุ เพราะว่ายังยังไม่ได้กระทำเอ้ยแค่สะกิด เฮ้ยเจียวมาแล้วเด้อเฮ้ย อืมรอดครับ โหนี่คืออึ่งเผา อึ่งตัวหนึ่งกิ้งไปกิ้งมาอยู่นี่ อืมยังไม่ผิดนะครับความผิดยังไม่บรรลุ ยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าเป็นในทางกฎหมาย อืม อ๋ออ๋อ เออเอาหันดากให้สิ มีปัญญาก็เอาสิจ๊ะหันดากให้แล้ว นี่โกกดากให้เลย นี่ บัวบอกเอ้ยนะ โศกสัน อืมเอาสิจ๊ะเอาสิจ๊ะเออเอาสิจ๊ะ เอาสิจ๊ะ ไอ้ บ่ใจนี่ว่า นี่เอาดิเอาสิหันดากให้แล้วนี่เอาสิ ให้ท่าขนาดนี้แล้ว บัวบานว่าพญเสียทาโสให้แน่ จัดการบ้างนะ นี่มันคือห่าวเถอะวะ เดี๋ยวจะเอาให้ให้ลองเลย แล้วอย่าลองนะจ๊ะ อืมเธอมันยั่ว เธอมันร้าย โอ้บัวบานก็เสกมนต์เข้าไปโอมเลยกเกยมันเลยกเกยมันเลยกเกยเพียง อ่ะรักกูหลงกูเนี่ยลูก อันนี้ใช้ไม่ได้โอ้ยอย่ามาห่างน้องใช่ไหมลูก โอ้ย เตะซะเลย อืม จกเข้าไปที่ดาก อืม จกเข้าไปที่ดากจกเข้าไปที่หัว อือหือ ชึบ ชึบโห สายตาพิฆาต มันจับขาใคร อย่า ไปเล่นกับบัวไปโอ้โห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 ของขึ้นโอ้โหฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โหโดนคาถานี้ไปครับ เฮ้ยตะเลิดตะเลิดตะเลิด อืมฮึบ จกดมดีเหลือเกิน ชอบสับปะรด
เอออยู่บ้านเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะซื้อสตรอเบอรี่มาฝากนะครับ ให้บัวบานกับนาโนได้กิน โอเค ดมอย่ามาจับนะ นี่ นี่ดูท่า มีปัญญาก็จัดมาสิจ๊ะ โอ้ยเนาะ ได้แค่รูปแค่ไลค์ โดนโซ่ผูกไว้ ยังไม่ทำอะไรเลยเจียว เฮ้ย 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 เดี๋ยวมีร้องเหรอให้ดูนะ เดี๋ยวมีร้องไอ้โน่ ไอ้บัวขึ้นได้ <laughs> โนขึ้นได้ขาเดียว บัวขึ้นได้ขาเดียว ชึบ นี่ครับ นี่ให้ท่า ให้ท่าเลยนะ นี่ สาวคนนี้ยั่วมากครับ นี่ท่าอะไรครับ นี่ยกหัวเตะครับ ก้มหัวเตะเลย เอฟ ซี ก็จำไปใช้บ้างนะครับ เตะเลย บอกว่าบ่ให้บ่ให้ เตะเอาละครับแลกขากันแล้ว ไม่ใช่แลกความรักนะครับแลกขาหลังกันนี่โดนซัดไปหนึ่งดอกบัวซัดกลับคืนนะครับ แม่ไม่มีใครยอมใครหนีบขาไปแล้ว หัวใช้ขาหนีบขาไว้โอ้โหเตะไว้ เอ้ยจุ๊บปึ๊บปึ๊บอือ ทำอะไรกันเตะกันอีกครับโอ้โหแรกนะครับแม่ ประมาณหนีบขาไว้ครับดู ประมาณหนีบขาโนไว้โนเอาลงมา ดักถูกกันก็มีเฮงแล้วบอก อืม เอาครับเรดาร์เรดาร์ห่างคือเรดาร์ครับ ปาดไปปาดมา อืม โนนอนยั่วแม่ คนแก่ครับคนแก่โบราณอ่ะคุณยายผม แกไม่ให้ไปบ้านใครนะครับแกบอกว่า ไปบ้านใครก็อย่ากินน้ำบ้านนั้นครับ ระวังก็เอาขี้ใครใส่น้ำนะครับ แล้วก็ทำเสน่ห์ใส่ปัดโธ่ ดูคุณยายเจ๊กผมนะ เฮ้ยเจ้าโอ้โห เฮ้ย เตะเลยอย่าเหยียบหางน้องลูกเตะเลยเตะเลยรักกันได้ อือหือ ไม่เท่าวัว วัวอยู่อยู่ วัวเขาอยู่ต่ำไม่ใช่ครับเฮ้ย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 โนดีเตะเลยเตะเลยเล่นกันนะ เออมันเลยกึยมันเลยกึย เฮ้ยเฮ้ยโถเตะโอ้โหดังปั๊บเลยครับ แม่แลกขากัน เสียงดังสนั่น เหมือนพายุ ตกแผ่นดินทันทีอังกอร์ โอ้โหโอ้โหลูนาโนโอ้โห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  ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบโอ้โห เอฟ ซี อะไรครับ คาถาอะไรครับเนี่ยไม่มีหรอกครับคาถานะ บัวบานบอกจะเจอของผมอะ จะเจอของผมผมเล่นของแล้ววัน เจอของแข็ง เสกเข้าไปครับ ให้ผมโตก่อน โอ้ โนโนบอกขี้โมขี้โมตัดเหม็น ชิปนี่มาจ้ะจีดีดีดี จีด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 ี อายุยวนแล้วจีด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 ี ฝ่ายหญิงก็ฝ่ายชาย จีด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 ี เอาละครับเอาละครับเตะละ จีดีโหต่างคนต่างยั่วครับแลกกันสนั่นหวั่นไหว เออ ต้องต้องถามบัวบานครับ บัวบานเขาเป็นคน โอ้โห ขอเสาให้โน นี่เอาอีกแล้วจีดีดีดีโอ้รูดเสาอะไรกันนั่นเขาเรียกว่ารูดพื้นแล้วลูกดูดูดู บัวบัวบัว ตั้งด่านลอยแล้วลูกเองอะ เฮ้ยเฮ้ยนักเลงดีว่ะ ครับตั้งด่านลอยแล้วบัวบาน บัวบานด่านลอย ออกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วใส่แล้วใส่กันยัง โอ้ คือหน้าไม่ถึงก็เตะกันเนี่ยสองคนนี้ เอา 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 เอาเช็ดนี่วะ วะนั่นก็ได้ท่านึงแล้ววะ อืมต้องเราต้องใช้ อะไรนะกระบวนท่า ให้เข้ากับสถานการณ์เยอะ คุณแผนนะครับนี่ ไอ้ดาวเป็นขุนช้าง โอ้โห คุณแผนเตะสาวครับ เรียกได้เนาะ บอกว่าจะเอาเมียเป็นร้อย สู้กับพ่อ พ่อแปดสิบตัว พี่ชายเขาก็คนละยี่สิบสามสิบแล้ว ประมาณจองไว้หมดแล้วครับ ครึ่งสวน ใครๆก็อยากได้ลูกบัวนะครับ บอกไว้กัน ลูกใคร ลูกบัวบาน เย้ยนะ โอ้โห อ้าว อย่างน้อยกระเทียมยังมาขายมาเลย อืม เอาไม่เตะกันอีกแล้วเหรอ สองตัวนี้ สงบศึกแล้วครับ เขาเรียกว่าพ่อพันธุ์รุ่นปรับโครงสร้าง ไม่ต้องว่าขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้ บางทีเขาให้เช็คสัตว์นะลูก บัวบอกหนูจัดอย่างเดียวครับ อ้ายดม ขนาดตดเธอยังหอม อาชี โอ้โห ไอโนเองทำอะไรลูก เย้เตะนะเว้ย หี ที่มันจับมือกันได้ยัง อืม กิน อันนี้เขาเรียกช้างเพดานขาว ไอ้บัวบานเพดานดำ เออ มาทำอะไรใส่อย่างนี้นะฮะ ของกิน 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 เย้ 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 ไหม เย้ เย้ นักเลงเห็นนอ นักเลงหน่อยเห็นนอว่าสูนี่ เดี๋ยวก็ประกอบลงหัวดอกนะ บัวจัดการหน่อยลูก นาโนทำใส่พ่อ เฮ็ดบ่ได้ รักเมีย รักเมีย นี่เมียข่อยดีได้พี่น้อง ชีพแหม อาชีพ อืม อาชีพ อืม อาชีพ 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 เฮ้ย เสียงหมาหยอกกัน มึงนอนกูเตะมึงเด้อ่าเตะมึงเด้ โอ้ย ภาษา ภาษา ภาษาเกาหลี ฮิปโปโยเขาว่าสวย แต่นาโนต้องฮิปโปโปเตมัสนะครับผม โอ้โห เตะ เตะ โอ้โห บัวลูกเอ้ย ทำไมเลี้ยงเมียด้วยลำแข้งอะลูก โนถึงกับสตันไปเลย เสียใจ สามีใช้ความรุนแรง เขารณรงค์อยู่ ไม่ให้ใช้ความรุนแรงในครอบครัวรู้ไหมลูก แท่งอย่างเดียวนะมันใส่มันไม่เตะอะไร บัวมันบอกยุ่งอะไรครับ มันเป็นเรื่องของครอบครัว นี่ ฮิปโปมากเลย ฮิปโปโปเตมัส ตัดคำว่าฮิปโปโยออกไปได้เลยครับ เอาแล้ว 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 โอ้โห เขาก็รณรณรงค์กันอยู่ครับ สตอจริงเสียง สตอ สตอคืออะไรครับ รู้แต่คำว่ารณรงค์ไม่ให้ใช้ความรุนแรงในครอบครัว โอ้โห เฮ้ย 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 เอ้ย มาดิ มาดิ เอ้ย อย่ามาเล่นกัน บัวลูกดูแลเมียลูกเอ้ย ไอ้ อืม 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 แล้วก็ชอบให้เขาหยอกนะ เขาเตะทีหนึ่งก็มีแหงไหน ใครเป็นภรรยาประเภท ให้สามีหยอกนิดนึงก็มีแหง อืม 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 อาชีพ โอ้โห พยานเย้ายวน กวนประสาทอยู่ อะเจอไอ้นะ เออเฮ้ยนะ ทำคอกมาปล่อยช้างเล่นนะครับ ปล่อยไปปล่อยมาช้างไม่ให้จับ <chuckles> ลายไหนลายนั้น ปล่อยชื่อชื่อก็ไม่ให้จับนะครับ ปล่อยไอ้โน้ไอ้โนก็ไม่ให้จับ ไอ้บัวก็มีแวว ปล่อยเยอะกว่าสิบนาทีนี่เรียกมายากเลย อืม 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 อาเช อาชึบ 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 อาชึบแทงอะไรครับ นี่ เอ๊ะ อย่าแทงกัน อย่าแทงกันเด้อลูกเด้อ อย่าแทงกัน เบื่อว่าหันดากมา หันดากมันเดี๋ยวนี้ที่รัก ฉันมักดากเธอมันใหญ่ดี เจ็บ ถึง โอ้โห นี่ ไม่หันให้นะ ให้ท่าเลยโกงดากเลย เออ นี่ แต่ละท่า แต่ละคน โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายยังไงดี เฮ้ย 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 โอ้โห สุดยอด ตีครับ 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 ตี เออบักบัวไอ้มันคนละมุมคนละมุม อู้เสียงอะไรวะ ตุ่มเลย ชืบแทงกันอีกแล้ว เออเอาเข้าไปเอา เออเอา อืมบัวบานบอกเดี๋ยวให้โตไปนะ แทงไม่ยั้ง ไล่มนไว้แล้ว นี่แน่ เป่าใส่ขมับไว้ด้วย ชึบ ชึบ ถ้าอยู่อย่างนี้ตั้งตั้งแต่เด็กนี่ครับ คือ โตไปนี่มีลูกด้วยกันชัวร์ บัวบานก็จะมี ถ้านาโนยังอยู่นะ ถ้าพูดถึงอนาคตนะ โอ้ตาเหลือก ถ้าโนยังอยู่ครับก็จะเป็น สามารถมีลูกกับโนแล้วก็ลำพูนได้ครับ เอ้ยไปแทงน้องเล่นนะ สาวฮิปโปโปเตมัส อาชีพเม หนุ่มไฮโซซุ้มหลังคาเขียว คุณแพนเมือง surin อาชีพดันดันขาสาวให้ลุกขึ้น เออ เอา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  เอา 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 เอาเอาเอา เอา ชึบชึบชึบ ชึบ อ่าฮะ โอ้ยยี่สิบนาทีแล้วเหรอ โอ้โห หาคลิปยี่สิบนาทีได้ไงเนี่ย ฝากกดตับตะไคร้กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะผม สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูเมลอนนะ